บารมีราศีแสงส่องทรงสาแสสองเกลือกองเกลี้ยงไกล เชิดชูผู้ชนีสิน้อมใสหัตถาวันทาวายมาดไม้บูชา หลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน ท่านทวินด้วยความเมตตาแผ่ธรรมโมโยหญิงผู้นาบันด้านมาวัฒนาบำรุงวัดบ้านขยุงรุ่งเรืองเฮืองห้ององค์ผู้นำขันลองตามของเทราจารย์พระครูไพโรจน์อินทสารสืบปานิท่านสันต่อแผ่พระธรรมกุฎกอยกย่อยังอยู่น้อมศรัทธาบ่ป่าปล่อยตามห้อยหลวงปู่โปรคือสิทธยาเชิดชูบูชาบารมีให้เป็นสีมงคลสุภผลดลดานสู่อุดมผสม
สุดยอดครับวันนี้คือทั้งวันเลยนะครับถ่ายไป ทั้งแบกทั้งหามทั้งถ่ายจัดทรงจัดฉากจัดไฟเองทุกอย่าง ไปตัดต่อเองนะครับ สุดยอด งานนี้รับเละ